สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลเช่นเคยนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ อะไรครูชุข้างหลังอะทำไมมันขาวจัง อ๋อ อันนี้บ่อกุ้งนะคะ แต่ตอนนี้เขาโรยปูนขาวเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะ ให้ทำให้แบบว่าฆ่าพวกหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมากินกุ้งที่เราปล่อย เนี่ยนะคะ ก็เขาก็โรย ปูนขาวลงไปนะคะ อีกสัก2-3วันเขาก็จะทำการปล่อยกุ้งแล้วค่ะเนี่ยครูชูก็พามาชมบรรยากาศนะคะครูชูเมามอยเมามอยเข้าสู่ประเด็นเลยค่ะ เมามอยความเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อคืนนี้ล่ะครูชูเป็นยังไงบ้างโอ้เมื่อคืนใช่ไหมคะ เมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงที่นะคะ เมื่อคืนที่ 22 ตลาดอาม่าพันสุขค่ะคลอง 17คลอง 7คลองหลวงปทุมธานีค่ะ เมื่อคืนนี้และคืนนี้ล่ะครูชูอยากรู้คืนนี้ไปเล่นที่ไหนอ๋อคืนนี้วันที่ 23 ตลาดโชคอำนวยค่ะ ถนนบางพลีตำหุตำบลแพรกษาใหม่ แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันนี้ครูชูก็นำความเคลื่อนไหวต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศไปพร้อมกับครูชุแล้วก็เรื่องเล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เรื่องเล่าวันนี้ก็มีอยู่ว่าเมื่อคืนนี้ หลังจากทำการแสดงเต้ยราเสร็จใช่ไหมคะ พอแสดงเต้ยราเสร็จ ทีนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องกลับบ้านแล้วก็กลับไปขึ้นรถ โอ้โหนะคะยูทูบเบอร์รุมล้อมเลยค่ะ มากันเพียบเลยนะคะ เดินมาส่งอุ๋งอิ๋งที่รถนะคะ ประมาณนะคะครูชูเห็นถือกล้องกันนะคะโอ้โห20 กว่ากล้องได้เลยนะคะ แล้วก็พ่อฮักแม่ฮักอีกเดินตามกันเลยค่ะโอ้โหเป็นแถวเลยค่ะ เห็นแล้วก็น่าประทับใจมากๆเลยนะคะเมื่อคืนนี้น้องไปทำการแสดงที่ตลาดอาม่านะคะครูชูก็จะมาเม้ามอยเล็กๆน้อยๆให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะพอหลังจากนั้นใช่ไหมคะ น้องก็จะขึ้นรถ น้องก็ไปยืนอยู่หน้ารถนะคะ ฟังให้ดีนะคะแอมแอมฟังให้ดีนะคะ น้องก็ไปยืนอยู่หน้ารถ และน้องก็พูดบอกว่าฮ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 ่าใช่ไหมคะแม่หน่อยก็เลยเติมให้เลย559 <laughs> แม่หน่อยก็เลยเติมให้559กับแอมเลยใช่ไหมคะ อันนี้ครูชูไม่ได้มาบอกหวยครูชูไม่ได้มาบอกตัวเลข แต่ครูชูมาเล่าสถานการณ์ให้ฟังว่าก่อนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จะขึ้นรถกลับบ้าน และน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้พูดขึ้นมาว่านะคะ5555และแม่หน่อยก็เลยเสริมว่า559ค่ะนี่แหละค่ะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้ฟังนะคะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อคืนนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วครูชูหลังจากนั้นนะคะพ่อแม่แม่ก็เอาไปตีกันเองที่คะตีเป็นตัวเลขนะคะ ตีเป็นเขาเรียกว่านะคะ แล้วแต่ดวงค่ะ แล้วแต่ดวงก็เอาไว้นะคะโหมีอยู่นะคะครูชูจะเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ มีอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ วันนั้นนะพ่อกรรชัยกับน้องอุ๋งอิ๋งคุยกันใช่ไหมคะ ว่ามีแม่อยู่ท่านหนึ่งนะคะ แม่ฮักอยู่ท่านหนึ่งที่นำเงินมาให้อีหลาทางออนไลน์นะคะพ่อกรรชัยถามว่าหนูรู้ไหมคะอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วน้องก็เลยบอกว่าพ่อกรรชัยอายุ 94บอแล้วพ่อกรรชัยก็บอกว่าโอ้ย49ไม่ใช่ 94 แล้วเชื่อไหมคะว่าหวยต่างประเทศค่ะหวยต่างประเทศหวยลาวนะคะ ออกจริงๆค่ะ 94 นะคะ 94 ก็สมหวังดังใจปรารถนาหลายท่านเลยนะคะครูชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้ฟังนะคะ แล้ววันนี้ล่ะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะเขาเอาไปตีหวยกันเองนะคะ น้องไม่ได้บอกหวยน้องไม่ได้บอกตัวเลขนะคะเขาเรียกว่าเป็นแนวทางนะคะ คิดกันไปเองนะคะ FC เอาไปตีกันเองนะคะ เอาไปตีที่นี้ไม่ได้ตีกันนะคะ เอาไปตีเป็นตัวเลขกันเองนะคะครูชูก็ย้ำอีกแล้วนะคะ อะไรน้องหัวเราะออกมาแล้วน้องก็พูดนะ555นะแม่หน่อยก็เสริมให้559นะคะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้ฟังนะคะ ใครมีดวงสมพงษ์กับอีหลาน้อยเทพธิดานะคะ เขาเรียกว่าอะไรเทพีแห่งโชคลาภนะคะ เทพีแห่งโชคลาภก็จะได้ราบกันนะคะ ได้เงินได้ทองกันมานะคะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้ฟังว่านะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ และคืนนี้ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหลาด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็วงหนึ่งกับวงสองเขาคือผู้บริหารคนเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับ วงสองด้วยสาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะครูชูก็มาเม้ามอยความคืบหน้าต่างๆ ให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อันนี้นะคะครูชูก็มาเล่าสถานการณ์ต่างๆ ให้ฟังนะคะ แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งเมื่อคืนนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ พ่อฮักนะคะนำช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตมาให้อีหลาอู้เยอะแยะเลยนะคะ <laughs> ก็เลยบอกว่าน้องเขาก็ขี้เล่นนะคะ ก็หอบนะคะ หอบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งพ่ออีกท่านหนึ่งนะคะ คือพูดง่ายๆว่าน้องกำลังยืนปอกส้มอยู่ ยืนปอกส้มอยู่ แล้วก็มี FC อ่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ไปขอถ่ายรูปกับอีหลานะคะอีหลาก็ให้ถ่ายแล้วอีหลาก็ป้อนส้มให้เชื่อไหมคะว่า FC ท่านนั้นหรือพ่อฮักท่านนั้นนะคะ น้องกำลังจะป้อนส้ม ก็เลยหยิบส้มเข้ามาใส่กระเป๋ากางเกง เพราะตอนนั้นนะกำลังจะถ่ายรูปนะคะ ก็เลยไม่กินส้มใช่ไหมคะพอหลังจากถ่ายส้มเสร็จใช่ไหมคะ ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเสร็จปั๊บเท่านั้นละค่ะ เขาเรียกว่าพ่อฮักท่านนั้นนะคะ หยิบส้มเข้าปากทันทีเลยค่ะครูชูก็เห็นแล้วครูชูก็บอกเออน่าเอ็นดูเอ็นดูนะคะครูชูก็มาเม้ามอยความน่ารักน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่แหละค่ะ โอ้โหพ่อฮักแม่ฮักเมื่อคืนนี้นะคะ ช่วยกันทำมาลัยให้กับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ มาลัยอู้เพียบเลยนะคะ ก็พ่อฮักทั้งหลายนี่แหละค่ะ ก็เลยมาช่วยกันทำนะคะ เห็นแล้วก็เกิดความประทับใจมากๆเลยนะคะ และน้องก็ถามว่าคืนนี้ไปที่พรุ่งนี้ไปไหมพรุ่งนี้ไปไหมนะคะ ชวนพ่อฮักแม่ฮักนะคะพ่อฮักแม่ฮักก็เอ็นดูอีหลาไปครับไปนะคะ เห็นแล้วก็น่ารักนะคะ นี่แหละค่ะ ไปครับไป ไปที่ไหนก็ไปคืนนี้ไงล่ะคะที่สมุทรปราการนะคะ ที่แพร่กษาใหม่นะคะ ตลาดโชคอำนวยนะคะครูชูก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ ว่าคืนนี้น้องมาทำการแสดงที่ไหนนะคะนี่แหละค่ะครูชูก็มาเม้าท์มอยนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าตลาดโชคอำนวยตำบลบางพลีตำหุตำบลแพร่กษาใหม่ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ คืนนี้นะคะ พบกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะคะ ว่าไปพบเจอกับน้องได้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็เตรียมตัวกันแล้วนะคะ เดินทางแล้วนะคะ คืนนี้และวันนี้เจอกันนะคะ ที่สมุทรปราการนะคะครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้ฟังนะคะ แล้วทั้งด้านด้านและก็ทั้งด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็สนุกสนานกันเต็มที่ผู้คนมากมายเมื่อคืนนี้ ผู้คนให้การต้อนรับอีหลาเหมือนเดิมค่ะอายะอายะเช่นเคยนะคะ ว่าหมดเวลาอีกแล้วนะคะ คืนนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอุ๋งอิ๋งด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ แล้วครูชุก็จะเกาะติดนะคะ เกาะติดสถานการณ์ต่างๆ มาเล่าให้ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ของครูชูฟังนะคะว่าจะเดินทางไปที่ไหนกันบ้างนะคะครูชูครูชูรีบพูดจังเลยครูชูจะรีบไปไหนครูชูจะรีบไปสมุทรปราการค่ะ รีบไปจองหน้าเวทีสิคะนะคะ เดี๋ยวคนจะเยอะเดี๋ยวคนจะเต็มแล้วเข้าหาน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ